เริ่มยังดิ ได้แล้วเนาะ อยากจะเล่าแบบนี้นะคะภาษาแปลกๆมาแต่ใด ภาษาแปลกๆมันไม่ได้เกิดขึ้นเองพี่น้องมันไม่ได้เป็นคำประดิษฐ์ มีคนบอกว่ามีมีการสอนแบบให้พูดตามอย่างนี้เฮกาโกอะไรอะไรก็ตามแต่เธอแบบอาจารย์ภาษาแปลกๆมันสอนกันได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยคือเอาแบบนี้นะขอพูดแบบนี้ถ้ามีคนมาถามก็จะบอกว่าไม่มีความเห็น ไม่อยากจะโจมตีหรือไม่อยากจะต่อต้านหรือไม่อยากจะขัดหรือไม่อยากจะอะไรแต่เอาสูตรสูตรของพี่ก็แล้วกันสูตรสูตรของของตัวเองนะคะประสบการณ์ถ้าเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะอันนี้ไม่ขัดแย้งกับใครทั้งสิ้น ไม่รู้นะสำหรับคนอื่น ภาษาแปลกๆจะมาเมื่อพระวิญญาณสวมทับเรา พี่น้องพี่น้องต้องเข้าใจแบบนี้ว่าภาษาแปลกๆมากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ภาษาแปลกๆเป็นประสบการณ์เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สวมทับเรา ภาษาแปลกๆเกิดขึ้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สวมทับเรา อ๋อ
อาจจะยืนอยู่ตรงนี้
ตามพระคัมภีร์เป๊ะๆไม่ได้ไม่ได้ขาดไม่ได้เกินตามนั้นเลยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเหนือสาวกและหลังจากนั้นเขาจึงเริ่มต้นพูดภาษาพระวิญญาณหรือภาษาแปลกๆหรือภาษาต่างๆพี่น้อง พระคัมภีร์ก็พูดชัดเจนอยู่แล้วว่าภาษาแปลกๆมาเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สวมทับเราพี่น้องจะสังเกตแบบนี้ว่า เอ่อเมื่อเมื่อเราอยู่ในบรรยากาศพระวิญญาณใช่ไหมมันจะมีแบบนี้นะพี่น้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่ามันจะมีสำหรับเราแต่ละคนประสบการณ์ในฝ่ายวิญญาณของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลายคนเมื่อเราสัมผัสพระวิญญาณเมื่อเราอยู่ในที่ที่มีพระวิญญาณแบบเรารู้ได้ว่าพระวิญญาณตอนนี้พระวิญญาณสถิตอยู่แบบ แรงมากอะไรอย่างเงี้ยหรือหนาแน่นมากอะบรรยากาศของการทรงสถิตหนาแน่นไม่ใช่พระวิญญาณหนาแน่น บรรยากาศแห่งการทรงสถิตนั้นหนาแน่นมากเราสัมผัสได้มันขนลุกมันอะไรเราจะเริ่มพูดภาษาแปลกๆเห็นไหมภาษาแปลกๆมันจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเราสัมผัสพระวิญญาณหรือเมื่อมีการสวมทับของพระวิญญาณนะนี่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นได้กับแต่ละคน แต่ว่านะแต่ว่าเมื่อเราดำเนินไปเรื่อยๆพี่น้องเหมือนข้าพเจ้าเหมือนจากคัมภีร์อย่างเงี้ยเราเริ่มพี่น้องรู้ไหมข้าพเจ้ากลายเป็นคนที่พูดภาษาแปลกๆตลอดถ้าใครที่อยู่ใกล้ชิดข้าพเจ้าจะเห็นบางทีก็ มันออกมาเองอ่ะมันพี่น้องรู้ไหม เราจะมาถึงจุดแบบนี้ได้บอกเลยว่าทุกคนสามารถมาถึงจุดที่เราแบบพูดภาษาแปลกๆทั้งวันได้ไหมพี่น้องคิดว่าได้ไหม ได้ รู้ไหมว่าทำยังไง ทายซิว่าทำยังไง เราจะมาถึงจุดที่เราพูดภาษาแปลกๆทั้งวันได้ ทายซิว่าทำยังไง ฮะ ก็คือว่าเราเป็นคนที่เต็ม ล้นด้วยพระวิญญาณตลอดเวลา เราต้องกลายเป็นคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณตลอดเวลาพี่น้อง เมื่อก่อนข้าพเจ้าทำไม่ได้ค่ะเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้มันล้นออกมาพี่น้องมันล้นล้นออกมาเองมันชุกลาเดี๋ยวอยู่ไปไปแล้วชุกลาเดี๋ยวเดี๋ยวมันตลอดเวลามันหลุดออกมาตลอดเวลาพี่น้องภาษาแปลกๆเนี่ยเป็น เกิดขึ้นอย่างนี้เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสัมผัสหรือสวมทับเข้าไปในชีวิตของเราแบบเต็มและล้นเนี่ย ข้างในจิตวิญญาณของเรามันจะล้นออกมาเป็น ภาษา แปลกๆคือข้าพเจ้ามีประสบการณ์นี้คือพูดไม่ได้เลยเริ่มจากพูดไม่ได้เลย ได้ยินคนอื่นพูดนะแต่ไม่สามารถพี่น้องภาษาแปลกๆนะไม่สามารถประดิษฐ์ได้ด้วยนะสำหรับตัวข้าพเจ้านะมันประดิษฐ์ไม่ได้แต่มันต้องออกมาเอง แต่ข้าพเจ้าแสวงหานะเพราะว่ามีคนบอกว่าคุณถ้าคุณพูดภาษาแปลกๆนะคุณจะรับการเติบโตในฝ่ายวิญญาณพี่น้องภาษาแปลกๆมีผลประโยชน์ดีมากเลยนะอาจารย์เปาโลพูดในในหนึ่งโครินธ์เนี่ยที่บอกว่า เมื่อท่านพูดภาษาแปลกๆท่านจะพัฒนาตัวเอง จริงๆนะฝ่ายวิญญาณของเรามันจะอัปเกรดพี่น้องมันจะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น และและก็มันจะทำให้เราแบบ มันเป็นภาษาแห่งไฟด้วยเวลาที่เราพูดภาษาแปลกๆนะมันจะมีไฟของพระวิญญาณมันเหมือนกับเป็นการเชื่อมพี่น้องเข้าใจไหมเหมือนเรากำลังเชื่อมต่อกับสวรรค์ตลอดเวลาฉะนั้นเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเลยเลยแบบพูดภาษาแปลกๆตลอดชิกาลาเดแบบอยู่ไหนทำกับข้าวอะไรๆมันหลุดออกมาเองอะจริงๆไปตลาดไปเดินตลาดอย่างเงี้ยก็ชิกาลาเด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  มันพูดออกมาได้อัตโนมัติแต่อยากจะบอกเลยว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้ ด้วยตัวเอง เราอะทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยตัวเอง เราต้องรู้สึกข้างในเราเต็มล้นถ้าช่วงไหนที่ที่ตัวเองแห้งๆในฝ่ายวิญญาณนะจะพูดภาษาแปลกๆมาไม่ได้แล้วมันฝืดพี่น้อง เราถึงบอกกันว่า ให้เราจะเรียนที่จะเติมอะเติมตัวเองด้วยพระวิญญาณฟังเพลงนมัสการเยอะๆตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยอ่านพระคัมภีร์หรืออะไรก็ว่าไปพี่น้องฝึกที่ให้ตัวเองเต็มอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะเริ่มออกมาเป็นภาษาแปลกๆได้อะข้าพเจ้าจะเริ่มประสบเล่าประสบการณ์ ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆไม่ได้แต่อยากพูดแล้วก็เลยบอกว่า บอกมีพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณตอนนั้นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณอยู่โบสถ์หนึ่งที่กรุงเทพเป็นโบสถ์ที่เชื่อเรื่องการ ภาษาแปลกๆอะไรพวกนี้เรื่องเรื่องบำบัดปลดปล่อยด้วย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะอยากพูดภาษาแปลกๆใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะช่วยให้น้องแบบบัพติศมาพี่น้องรู้ไหมภาษาแปลกๆจะเกิดขึ้นกับคนที่รับการบัพติศมา แล้วด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คำถามคือมีใครบ้างที่บัพติศมาแล้วด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ภาษาแปลกๆจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่บัพติศมาแล้วด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จริงๆมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่รับการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จริงๆถ้าพี่น้องพูดภาษาแปลกๆมันเป็นสัญลักษณ์ว่าพี่น้องถูกบัพติศมาแล้วด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันเป็นมันเป็นการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาก็นำข้าพเจ้ามาถึงปุ๊บอธิษฐานแบบเชื่อไหมพูดไม่ได้พูดไม่ได้แต่พี่น้องจะพูดแบบนี้นะ สิ่งหนึ่งที่จะนำเรามาสู่การบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือว่าเขาเริ่มต้นแบบนี้เขาไม่ได้มาถึงแล้ววางมือให้เรารับพระวิญญาณนะเขาจะเริ่มต้นด้วยการมีอะไรที่เป็นบาดแผลมีอะไรที่ยังไม่ได้ให้อภัยมีอะไรที่เป็นความขมขื่นคือเริ่มต้นจากการบำบัด บำบัดปลดปล่อยก่อนเลย คือตอนนั้นน่ะมีบาดแผลเยอะมากจำได้คนแรกเลยนะที่บำบัดให้เราอ่ะไม่ใช่พ่อเรานะ เป็นพี่เลี้ยงที่โบสถ์เนี่ย ที่กรุงเทพ นำเราอธิษฐานยกโทษนำเรามีอะไรไหมมีอะไรไหมเคลียร์ขุดเคลียร์ขุดเคลียร์ขุดพี่น้องเราจะบัพติศมาในพระวิญญาณไม่ได้ถ้าเรายังมีอะไรที่เต็มอยู่พี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเติมเราไม่ได้ถ้าเรายังมีอะไรที่มันเป็นบาดแผลเอ่ยความไม่ให้อภัยอะไรพี่น้องเราเราต้องรับการเคลียร์ชำระออกไปจาก ตัวเราก่อนหลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีอะไรไหมมีอะไรไหมบอกโอเครู้สึกว่าตอนนี้มันโล่งมันเบามันอันนี้แล้วนะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นบอกอ่ะพี่จะวางมือให้เรารับพระวิญญาณนะอะไรเงี้ย เราก็เราก็อ่ะโอเค วางมือให้เรารับพระวิญญาณ อันดับที่สองขอข้อ ดอกจันก็คือว่า พยายามพยายามแบบเครียดเค้นแบบพูดไม่ได้พูดไม่ได้พี่น้อง เวลาที่เราจะรับบัพติศมาพระวิญญาณสุดอย่าเครียด อย่าพยายามแบบจดจ่อกับภาษาแปลกๆพี่น้องจดจ่อที่ตัวพระเจ้า อย่าจดจ่ออยู่ที่ตัวแบบเราต้องพูดพูดพูดยังไงพูดยังไงพูดพูดแบบพยายามเค้นอะพยายามเค้นพยายามคั้นภาษาแปลกๆออกมาจากตัวเราอะไม่ต้องพยายามพี่น้องมันจะมาเองโดยธรรมชาติพี่น้องจดจ่อที่พระเจ้าจดจ่อที่พระเจ้าจดจ่อที่พระเจ้าหลังจากตอนแรกก็เครียดมากเครียดแบบเชื่อไหมเขาวางมืออะเป็นชั่วโมงเลยนะไม่พูด พูดไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยเริ่มบอกว่า เดมอย่าเครียดดิเดมเครียดอันนี้เดมเครียดใช่ไหมเนี่ยเดมพยายามเดมแบบ stuck เดมเครียดบอกว่าเออใช่ยอมรับว่าเครียดบอกว่าอย่าไปเครียดดิให้เราสบายๆให้เราคิดถึงพระเจ้าให้เราเริ่มอ่ะอย่างนี้ละกันเริ่มเปิดปากอันที่สามก็คือว่าถ้าคุณจะรับภาษาพระวิญญาณถ้าคุณจะบัพติศมาหรือถ้าคุณอยากจะพูดภาษาแปลกๆเราต้องร่วมมือกับพระเจ้านะร่วมมือกับพระเจ้าก็คือเปิดปากค่ะบอกว่าน้องเปิดปากน้องน้องพูดออกมาเอออะไรก็ได้ที่มันขึ้นมาในใจน้องตอนนี้น้องพูดเลยบอกเออตอนนี้ที่ขึ้นมาในใจเหรอฮาเลลูยาแล้วกันฮาเลลูยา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 แบบฮาเลลูยาฮาเลลูยาไปอย่างเงี้ยฮาเลลูยาไปเป็นมันโหเป็นครึ่งชั่วโมงอะฮาเลลูยาอยู่นั่นแหละฮาเลลูยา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 พี่น้องรู้ไหมฮาเลลูยาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้ว เริ่มคือพระเจ้าคงเห็นความตั้งใจของเรา แล้วหลังจากนั้นพี่น้องคำแรกเป็นภาษาแปลกๆรู้เลยนะคำแรกเลยนะของชีวิต พันพนิษคือ อะไรนะลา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 แล้วสัมผัสได้เลยว่ามันมีบรรยากาศบุ้มแบบพระวิญญาณแบบเรารู้ได้ว่าเนี่ยเป็นพระวิญญาณมันมันเหมือนแบบมันเหมือนมันจุดระเบิดในตัวมันบุ้มแบบลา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 แล้วหลังจากนั้นน่ะไอ้ลานี่แหละคำเดียวเลย ยาวเลย แล้วเวลาหลังจากนั้นคือมันเหมือนกับถูกปุ่มแล้วนะหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะเป็นคำเดียวเนี่ยลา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 ต่อให้พระวิญญาณเราอยู่ในบรรยากาศพระวิญญาณแบบท่วมท้นแค่ไหนเราก็จะออกมาแค่คำเดียวว่าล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 าเหมือนเป็นนักดนตรีเลยเนาะ ดีนะเปลี่ยนโทนแบบเนาะลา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 อย่างเงี้ยนะ เอามีบางทีมีแบบนี้จริงๆนะ และเราก็พูดแบบนี้ตอนแรกเราก็ไม่รู้สึกอะไรเราก็อยู่กับคำเดียวคำว่าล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 าอย่างเงี้ย แต่เราได้ยินมาในโบสถ์ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอ่ะพ่อพ่อเราแม่เราคนที่อยู่รอบตัวเราพูดภาษาแปลกๆหมดเฮ้ยของเขาไม่ได้เป็นลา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 คำเดียวนะคือแบบของเขาเป็นโอ้ยโหแบบดูหรูหราดูหรูหราไฮโซมากแต่เราอ่ะ อะไรวะมีแต่คำว่าลาแบบคำเดียวเลยอ่ะ มันไม่มีอื่นๆมันไม่พัฒนาไปไหนอยู่อย่างเงี้ยปีหนึ่งพี่น้องลาอยู่นั่นแหละแล้วก็ แล้วก็แบบจริงๆทุกครั้งที่มันมีประสบการณ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพเจ้าจะอยู่คำเดียวเลยคือลาแล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึก เฮ้ยนี่มันเป็นคำจากพระเจ้าเปล่าวะแบบทำไมมันลาคำเดียวเลยแบบอะไรวะมันไม่เห็นเหมือนคนอื่นๆชาวบ้านชาวช่องเราก็เลยไปแบบพ่อ ลูกรู้สึกว่าขอเช็คหน่อยได้ไหมว่าภาษาแปลกๆเนี่ยมันภาษาแปลกๆนั้นมาจากพระเจ้าหรือมาจากผีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปไปอธิษฐานกับของประทานของประทานถามว่ารู้สึกอะไรเวลาที่พูดโอ้แต่รู้สึกสัมผัสพระเจ้านะมันก็เป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้เป็นบรรยากาศแบบกลัวหลอนจิตตกอะไรเงี้ยแต่มันแต่มันลาคำเดียวจริงนะมันไม่ไม่ทำไมภาษาของเราไม่เหมือนคนอื่นแล้วไอ้คนที่เป็นของประทานก็บอกว่าพระเจ้าบอกว่ามันเป็น แต่ละคนน่ะมันมาไม่เหมือนกันแต่ว่าพระเจ้าอยากจะสอนว่าให้เราชื่นชมดีและขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เราได้รับแล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะพัฒนาเองพี่น้องเป็นเป็นอย่างนั้นจริงให้เราเรียนรู้ที่จะขอบคุณกับประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณแม้แต่มันจะเล็กๆน้อยๆบางทีอย่าไปเปรียบเทียบอ่ะพระเจ้าบอกว่าอย่าเปรียบเทียบกับของคนอื่นขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เรามีอยู่เดี๋ยวพอถึงจิตวิญญาณเราเติบโตระดับหนึ่งเดี๋ยวมันจะเพิ่มของมันเองบางทีมันจะอาจจะเป็นหลาล่าหรือหรือว่าก็แล้วแต่มันจะมาอาจจะมาแถมอีกคำให้เราในปีหน้าอะไรก็แล้วแต่ว่าช่างมันเถอะอย่าไปสนใจสนใจที่บรรยากาศ ที่พระเจ้า สัมผัสเราตอนนี้อย่าไปสนใจเรื่องของแบบวิธีการเข้าใจไหมอย่าไปสนใจเนื้อเนื้อเนื้อหาของตัวมันเออโอเคขอบคุณพระเจ้าพี่น้องรู้ไหมหลังจากนั้นหลังจากปีนั้นเป็นต้นไปเฮ้ย เรารู้สึกได้ว่ามันเริ่มมีพัฒนาการเฮ้ยพอเติบโตไปเรื่อยๆนะพี่น้องแต่ตอนนั้นข้าพเจ้าก็ไม่เป็นคนที่อธิษฐานภาษาแปลกๆทั้งวันนะไม่ ก็ยังคงแบบอธิษฐานแบบมันจะมาในเวลาที่เรารู้สึกว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนในที่ประชุมในการอธิษฐานนมัสการส่วนตัวหรืออะไรมันก็จะเริ่มมาแล้วทีนี้มันก็จะเริ่มเป็นเปลี่ยนพี่น้องรู้อะไรไหม ถามหน่อยมีพี่น้องคริสเตียนที่นี่มีใครบ้างที่พูดภาษาแปลกๆแล้วยกมือ ที่พูดภาษาแปลกๆแล้วโอ้เยอะโอ้ยขอบคุณพระเจ้าโอ้ขอบคุณพระเจ้าแปลด้วย ถามหน่อย คนที่พูดมานานแล้วอะพี่น้องสังเกตไหมว่าภาษาแปลกๆของพี่น้องมันเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนไหม พี่น้องรู้เลยไหมมันเปลี่ยนไปตามการเติบโต ในจิตวิญญาณของเรา ภาษาแปลกๆมีเปลี่ยนและมีพัฒนาด้วยนะ จริงๆมีพัฒนาด้วยมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆข้าพเจ้าจำได้ว่าภาษาแปลกๆที่ข้าพเจ้าพูดตอนนี้ มันเป็นคนละภาษาเลยคนละอันกันเลยกับภาษาแปลกๆเมื่อพูดเมื่อสิบปีที่แล้วจริงๆแต่ภาษาแปลกๆเมื่อสิบปีที่แล้วมันก็เป็นคนละภาษากับภาษาแปลกๆเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่ามันจะพัฒนาไปเรื่อยๆแต่พี่น้องข้าพเจ้ายังคงคาดหวังว่าพี่น้องจะเดินมาถึงจุดนี้และแล้วก็มีวันหนึ่งไปฟังเทศอาจารย์คนหนึ่งบอกว่า พี่น้องรู้ไหมเฮ้ยเคยไปรับ พระเจ้าเขาจะเริ่มเมื่อเราเติบโตมากขึ้นพระเจ้าจะเริ่มส่งคนมาสอนเราว่าเฮ้ยภาษาแปลกๆพูดทั้งวันได้พูดตลอดเวลาพูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาพูดตลอดเวลาเฮ้ย จริงเหรอ พูดตลอดเวลาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะพูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้มันแต่พี่น้องทุกวันนี้พูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาเลยแล้วบางครั้งมันไม่ได้พูดเองนะมันหลุดออกมาก็เลยเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วแบบจริงๆพี่น้องเมื่อก่อนเนี้ยมันมีนักเทศคนหนึ่งที่เต็มด้วยการเจิมอย่างมากๆแล้วแล้วมีคนหนึ่งอ่ะต้องไปรับนักเทศคนเนี้ย ต้องไปรับนักเทศคนเนี้ยเพื่อที่จะมาทำภารกิจที่เมืองนี้แล้วอาจารย์เอ่อ อะไรนะ คนน่ะที่ต้องรับอาสาไปรับนักเทศคนเนี้ยก็ถามก็ถามคนที่เป็นต้นขั้วคือคนที่ส่งนักเทศคนนี้มาว่าอ้าวไม่บอกว่าคนนี้จะ ใส่ชุดอะไรใส่เสื้ออะไรเขาจะหน้าตารูปร่างของเขาเป็นยังไงฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันจะไปรับใคร ไอคนที่เป็นคนส่งนักเทศคนนี้บอกว่าโอ๊ยคุณไม่ต้องถามหรอกถ้าคุณเจอตัวเขาอะคุณจะรู้เลย คุณจะรู้ในทันที ว่า นั่นแหละเป็นเขา เขาบอกว่าคุณรู้ไหมฉันไปรับนะฉันไปรับนักเทศคนนี้ เป็นอย่างที่เขาว่าเลยฉันอะ ไม่ต้องฉันไม่ต้องสงสัยเลยพอเดินมาปุ๊บฉันรู้เลยว่าคนนี้เพราะอะไรรู้ไหมเขาเดินถือกระเป๋ามา เดินถือกระเป๋ามาแล้วก็ชิคาลามโกโรดิยาราปะกโรโดดาดาเดเด สุดจริงสุดจริง คือแบบว่าเออพูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาข้าพเจ้าเคยนั่งอยู่กับคนคนหนึ่งนะ เขาเป็นนักอธิษฐานวิงวอนแล้วคนนี้พูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาโอ้โห นั่งลงข้างๆเขานะเราสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าที่รอบตัวเขาพี่น้องคนนี้ไม่ใช่นักเทศคนนี้ไม่ใช่คนทำการอัศจรรย์คนนี้เป็นนักอธิษฐานวิงวอน แต่เป็นคนที่พูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาพี่น้อง เราสามารถเป็นคนที่พัฒนาได้ได้แบบพูดภาษาแปลกๆแบบภาษาพระวิญญาณตลอดเวลาอธิษฐานเขาเรียกว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านน่ะอธิษฐานวิงวอนตลอดเวลาใช่ไหม เราจะอธิษฐานวิงวอนตลอดเวลาได้ไงว่าทั้งวันโดยที่แบบจะเอาคำเลยมานั่งหนามาอธิษฐานพี่น้องนี่ไง เราสามารถอธิษฐานผ่านภาษาแปลกๆเราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เรากำลังอธิษฐานแล้วเรากำลังอธิษฐานเผื่อตอนนี้นะบางทีบางทีข้าพเจ้าทำอาหารอยู่อยู่ดีข้าพเจ้าพูดกันเราใครจะไม่รู้ตอนนี้เราอาจจะกำลังวิงวอนเผื่อใครสักคนอยู่ที่อีกโลกหนึ่งอีกซีกโลกหนึ่งก็ได้อยู่ดีทำงานทำงานอยู่อยู่ดีก็มีภาษาแปลกๆหลุดปุจุโกลปโกลจริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะพี่น้องคะ ไม่ยากค่ะ อยากมีประสบการณ์ ฝ่ายวิญญาณ ก็ขอ ไม่มีอะไรที่ยาก ชีวิตข้าพเจ้าไม่มีอะไรที่ได้มาด้วยความตะเกียกตะกายเลย ได้มาโดยการอธิษฐานพระเจ้า ลูกอยากจะเป็นคนที่พูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาพระเจ้าลูกอยากจะเป็นเหมือนคนนั้นพระเจ้าลูกอยากจะเต็มด้วยประสบการณ์แบบนี้พี่น้องคะ อธิษฐานค่ะ พระเจ้าบอกว่าจงขอแล้วจะได้ ถ้าพี่น้องอยากจะเต็มเป็นคนที่ฟูแล้วเต็ม ไม่มีอะไรยากค่ะพี่น้องอธิษฐานอยากเห็นอะไรอธิษฐานอยากได้อะไรอธิษฐาน ข้าพเจ้านี่แหละ เริ่มจากศูนย์เลยค่ะ จริงๆเริ่มจากไม่ได้เลยมาได้คำหนึ่งอยู่เป็นปีเลยได้คำหนึ่งอยู่เป็นปีเลยนะ แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าเห็นความสัตย์ซื่อที่เราทำ แล้วพระเจ้าก็เพิ่มพูนพี่น้องเพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูน อยากเป็นอย่างไหนอธิษฐานพี่น้อง และข้าพเจ้ารู้เลยนะจริงๆข้าพเจ้ารู้เลย มันเพิ่มมากขึ้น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 ภาษาก็เปลี่ยนบรรยากาศก็เปลี่ยนแล้วข้าพเจ้าก็พูดตลอดเวลาทั้งวันแล้วในสุดข้าพเจ้าก็เดินมาถึงจนที่ข้าพเจ้ารู้ว่าบางทีมันหลุดออกมาเองหลุดออกมาเองหลุดออกมาเองจริงๆอธิษฐาน แล้วในเวลานี้ใครอยากได้แบบไหนอธิษฐาน อธิษฐานค่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการอธิษฐาน อยากเห็นอะไรอยากได้อะไรถ้าใครพูดแล้วบอกพระเจ้าขอจากหัวใจเลยนะพี่น้องขอจากหัวใจที่ถ้าใครพูดแล้วบอกพระเจ้าช่วยลูกทีสอนลูกให้ลูกอธิษฐานได้ทั้งวันให้ลูกกลายเป็นคนที่อธิษฐานภาษาแปลกๆตลอดเวลาพี่น้องรู้ไหมการเจิมของพี่น้องจะเพิ่มขึ้นทวีคูณ แล้วเวลาที่บรรยากาศที่มันไม่โอเคเข้ามาแตะต้องหรือโจมตีเรานะ เราการอธิษฐานของเราจะมีพลังมากเป็นพิเศษพี่น้องอยากเห็นอะไรในชีวิตของเราอธิษฐาน พี่น้องที่รักเหมือนเดิมค่ะ ให้เราตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าในเวลานี้ ให้เรารู้ว่าเรากำลังพูดกับใครอยู่ พูดกับพระเจ้าที่รักเรามากๆพูดกับพระเจ้าที่บอกเราว่าจงขอแล้วจะได้ พูดออกไปจากหัวใจเปิดปากของเราบอกพ่อจ๋า ลูกขอประสบการณ์แบบนี้ได้ไหม ลูกขอ พูดกับพระเจ้าง่ายๆพี่น้อง พระเจ้าผู้บอกกับเราว่าถ้าท่านขอปลาเราจะไม่ให้งูถ้าท่านขอขนมปังเราจะไม่ให้ก้อนหินถ้าท่านขอพระวิญญาณเราจะให้พระวิญญาณพี่น้องพระเจ้าพูดแบบนี้พูดกับพระเจ้าที่อยู่ตรงหน้าเราให้เราตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้า พระองค์ผู้เป็นพ่อที่ดีของลูก พระองค์ผู้เป็นพ่อที่ประเสริฐ ในเช้านี้ลูกขอ ขออะไรพี่น้องบอกเลยค่ะ บอกกับพระเจ้าง่ายๆด้วยคำพูดง่ายๆลูกขอให้ลูกพัฒนาของประทานฝ่ายวิญญาณ ลูกขอให้ลูกมีของประทานเผยของประทานการพูดภาษาแปลกๆลูกขอภาษาแปลกๆที่จะพัฒนามากขึ้นแต่มากไปกว่านั้นพระเจ้าลูกขอที่ลูกจะกลายเป็นคนที่พูดภาษาแปลกๆทั้งวัน ลูกขอที่ลูกจะกลายเป็นคนที่เต็มด้วยพระวิญญาณทั้งวันลูกขอพระองค์จากหัวใจพระเจ้า ลูกอยากจะเป็นคนที่ล้นด้วยพระวิญญาณลูกอยากจะเป็นคนที่ล้นด้วยพระวิญญาณลูกอยากจะกลายเป็นพรให้กับคนอื่นได้ลูกอยากจะกลายเป็นคนที่เป็นพรให้คนอื่นได้ ฮาเลลูยาลูกขอบคุณพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าสัมผัสลูกขอพระวิญญาณของพระเจ้าเยี่ยมเยียนลูกมากกว่านี้พระเจ้าลูกไม่พอค่ะลูกไม่พอบอกกับพระเจ้าพี่น้องอยากพูดเลยพูดเลยบอกกับพระเจ้าเลยแบบบอกเหมือนเราพูดกับใครแบบพ่อของเราอ่ะที่ดีที่แสนดีอ่ะพูดจากหัวใจ พูดจากหัวใจพูดจากหัวใจ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา อย่าลืมนะคะว่าพูดช้าๆพูดช้าๆพูดทีละคำ ค่อยๆละเลียดพูด กับพระเจ้า อย่ารีบพูด พูดแล้วก็หยุดฟัง ฮาเลลูยา บางครั้งอยากจะหนุนใจพี่น้องเวลาพี่น้องพูดกับพระเจ้านะใช้คำง่ายๆบ้างลองดู พ่อครับ พ่อจ๋า พูดแบบง่ายๆอ่ะพูดเหมือนเราเป็นเด็กอ่ะ บางทีมีมุมที่เราแบบเป็นลูกเล็กๆแล้วแบบอ้อนพ่อบ้างก็ได้นะพี่น้องจริงๆ เวลาเราอยู่กับพระเจ้าพี่น้องเรามีโมเมนต์ที่น่ารักกุ๊กกิ๊ก เรามีมุมที่เราเป็นลูกอ่ะ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณทั้งหมด พระบิดา เราอยากจะบอกกับพระองค์ว่าเรามีพ่อที่ดีเหลือเกิน เรามีพ่อที่ประเสริฐ เรามีพระเจ้าที่รู้ว่าเราจำเป็นต้องมีอะไรเราต้องการอะไรเราต้องใช้อะไร และพระองค์จัดเตรียมให้กับเรา ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ประทานให้กับเรา ลูกขอบคุณพระองค์ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาของลูก เป็นผู้ช่วยของลูก และลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์จะตอบคำอธิษฐานของพี่น้องทุกคน ลูกเชื่อว่าจากวันนี้อาทิตย์นี้ เราจะเห็นหลายคนเคลื่อนไปในพระวิญญาณเราจะเห็นหลายคนมีประสบการณ์มากขึ้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกขอบคุณพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ